ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เลขเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้น และก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ สิบหก พฤษภาคม ก็ขอบคุณ เจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่ แบ่งปันมาเป็นแนวทางด้วย เราไป ชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารักเจ้านี้ก็เป็นแนวทางของเวียงพิง เป็นแนวทางดับคู่ล่างด้วยเต็มสามศูนย์สามหนึ่งสอง สองหนึ่งสามศูนย์สี่เก้าห้าแปดหกเจ็ด เจ็ดหกแปดห้าเก้าสี่ ก็ขอบคุณมากเลยแนวทาง ต่อมาครับใบนี้ก็เป็นแนวทาง สี่เจ็ดห้าเจ็ด แปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าเก้าเจ็ดเก้าห้าเจ็ด สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่เจ็ดเด่นเจ็ด ก็ขอบคุณมาก เจ้านี้ครับเป็นแนวทาง วิ่ง แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาวิ่งสามศูนย์ สามศูนย์ อดีตที่แล้วก็ฝากมาศูนย์เจ็ด ก็ผ่านศูนย์แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาสามศูนย์ ต่อมาครับใบนี้ครับก็เป็นแนวทาง สามตัวบนฝากมาแนวทางครบบน หนึ่งสองสาม สี่ห้าเจ็ดแปดเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้า ฝากมาแปดตัวเป็นแนวทาง ต่อมาใบนี้ครับก็เป็นแนวทาง ตัวเดียวนะท่านเป็นแนวทางตัวเดียว ฝากมาแปดอดีตที่แล้วก็ฝากมาศูนย์ ก็ผ่าน หลักร้อยแนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาแปดตัวเดียว เจ้านี้ครับก็เป็นแนวทาง หลักร้อยหน่วยหกตัว ศูนย์หนึ่ง สองห้าแปดเก้า ศูนย์หนึ่ง สองห้าแปดเก้า หกตัว ก็ขอบคุณมากต่อมาครับ เจ้านี้ บันทึกลูกผู้ชาย แนวทางสองตัวบนก็ฝากมา ศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปด ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าตามด้วยสามเก้า ต่อมาครับใบนี้ครับสินโคราช แนวทางบนล่างวิ่งเจ็ด แนวทางสามตัวห้าเจ็ดเก้าหกเจ็ดเก้า เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเก้า เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเก้า ก็ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปัน ต่อมาครับใบนี้ครับ ก็เป็นแนวทางของม้ามืด มนุษย์ล่าฝันเอกน้ำนอง ฝากมาแนวทาง หนึ่งสองเจ็ด สองสองเจ็ด หนึ่งสองเจ็ดสองสองเจ็ด ฝากมาสองชุดต่อมาครับใบนี้ ก็เป็นแนวทาง เด่นสี่ตัวหนึ่งสองเจ็ดแปด หนึ่งสองเจ็ดแปด ก็ฝากมาเด่นสี่ตัว อดีตที่แล้วเก้าศูนย์ห้าหกก็ผ่านเก้า แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาหนึ่งสองเจ็ดแปด ต่อมาครับใบนี้ก็เป็นแนวทาง สามสี่ห้าหก สามสี่ห้าหก แนวทางที่แล้วก็เจ็ดแปดเก้าศูนย์ก็ผ่านศูนย์ เข้า หลักร้อยแนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาสามสี่ห้าหก ต่อมาครับเจ้านี่เลยหอยขม เป็นแนวทางเลข บน ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่า เก้าศูนย์หก เก้าศูนย์หก ก็ฝากมาสี่ตัวศูนย์หนึ่งหกเจ็ด ศูนย์หนึ่งหกเจ็ดก็ผ่าน ผ่านศูนย์ผ่าน หก ผ่านเจ็ดผ่านหนึ่งด้วยต่อมาครับอดีตที่แล้ว ศูนย์ห้าหกเจ็ด อดีตที่แล้วศูนย์ห้าหกเจ็ดก็ผ่านศูนย์ผ่านห้าผ่านหก ห้าหกก็สิบหน่วยล่างศูนย์ก็ หลักร้อย ต่อมาในทางใหม่นี้ครับไปชมกัน ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ด ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ด แนวทางใหม่นี้ก็ ฝากมาสี่ตัว เป็นแนวทางเด่นบน เจ้านี้ครับเจ้านี้ เต้มารวมบน เจ้านี้ก็ฝากมาหนึ่งสองสามห้าหกแปด รองศูนย์เจ็ด ก็เด่นแต้มหนึ่งเต็มสองเต็มสามเต็มห้าเต็มหกเต็มแปดรองเต็มศูนย์เต็มเจ็ด ก็ขอบคุณมากเลยต่อมาเลยสายลมเหนือ สายลมเหนือก็ฝากมาแนวทางสิบบน แปดตัว ศูนย์หนึ่งสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ก็ฝากมาแปดตัวเป็นแนวทาง ต่อมาใบนี้ครับ X เป็นมี่แนวทางสิบบนแปดตัว เจ้าของแนวทางก็ฝากมาศูนย์สอง สามหกเก้าหนึ่งสี่ห้า ศูนย์สอง สามหก เก้าหนึ่งสี่ห้าก็ฝากมาแปดตัว เป็นแนวทาง ต่อมาใบนี้เลย สายลมเหนือ ฝากมาแนวทางดับสิบล่าง ฝากมาดับแปดดับคู่แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่ แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดตามด้วยแปดเก้า ก็ฝากมาสิบชุดแนวทางดับ แปดสิบล่าง คู่ล่าง
ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะ ก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำ ทุกแนวทางก็ เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วย คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่าน เราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม